สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้น มาเลนะครับมาเลวันพุธนะ วันพุธนะครับมาเลวันพุธวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน วันมาเลนี่จะมีเฉพาะวันพุธนะครับวันพุธวัน วันเสาร์ วันอาทิตย์ใช่ไหม เออ พุธเสาร์อาทิตย์นะครับมาเลวันพุธมาเลวันเสาร์อาทิตย์ครับประมาณนี้แหละออกหกโมงเย็นนะครับของทุกวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับก็ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับอ่าทุกๆวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับมาเลวันพุธมีอะไรบ้าง อ่าหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมาเลวันพุธออกหกโมงเย็นนะหกโมงสามสิบห้านาทีราวๆนี้แหละเจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดนะครับส่วนชุดวินนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับตามนี้เลยนะ ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับประมาณนี้นะครับเด่นนะครับ เจ็ดกับแปดนะ ส่วนเก้าเดี๋ยวพิจารณาดูนะครับประมาณนี้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งเด่นนะเจ็ดสามเด่นนะตามตามสเต็ปนะ อ่าครับที่เหลือตรงนั้นก็เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนชุดวินก็ตุยตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับอืมประมาณนี้วันนี้วันพุธใช่ไหมพบกันใหม่อีกทีก็วันเสาร์นะสำหรับมาเลนะอ่าหุ้นมาเลจากประเทศมาเลเซียนะครับเลขจากประเทศมาเลเซียนะจะมีเฉพาะวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ต่อตามตามนี้ก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่ครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ